คุณเคยสงสัยไหม ว่าจริง ๆ แล้วประเทศที่คุณอยู่ปกครองระบอบอะไรกันแน่ เผด็จการ หรือว่าประชาธิปไตย
กองทัพพม่า สถาบันที่ทรงอิทธิพลสูงสุดในพม่า ผู้เล่นสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองหลังจากได้รับเอกราช
ฮุนเซนเป็นนายกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เขาอยู่ในตำแหน่งนี้ สามสิบแปด ปี ไม่เคยว่างเว้นจากการเป็นนายก แม้กระทั่งเลือกตั้งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เนี่ยแพ้พรรคฟุนซิเปกของเจ้านโรดมรณฤทธิ์ตอนนั้นเลือกตั้งเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่นั่งก็คือ แปดสิบ ไม่มีพรรคไหนได้ นี่คือความสามารถในการต่อรอง ครับ ฉันเกิดมาเป็นนายก
ทำไมประเทศกลุ่มนี้ถึงยังวนลูปอยู่ในอำนาจนิยมไม่รู้จักจบจักสิ้น
แล้วทำไมนักปราชญ์ยุคโบราณถึงบอกว่าเสียงเดียวนั้นสำคัญกว่าหลายเสียง
หากพิจารณาจากโครงสร้างทางสังคม วัฒนธรรมทางการเมือง และทัศนคติของผู้คน หรือว่า แนวคิดของเผด็จการอาจจะเหมาะสมสำหรับบางประเทศ
เรามาหาคำตอบกันในโครงการสัมมนาทางวิชาการทางรัฐศาสตร์
ภายใต้หัวข้อความงดงามของเผด็จการท่ามกลางวิกฤติประชาธิปไตยในประเทศกำลังพัฒนา โดยสำรวจกรอบความคิดและทฤษฎีที่โลกไม่ยอมรับแต่นักรัฐศาสตร์แอบมีใจ
สามารถรับชมได้ผ่านช่องทางเพจ เฟซบุ๊ก หลักสูตรรัฐศาสตร์สวนดุสิต
วันจันทร์ที่ สิบห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกา
แล้ว
แล้วพบกัน